เรื่องความช่วยเหลือของอุทยานก็ ช่วยในเรื่องของการ ให้อบรมให้ความรู้การเป็นผู้ประกอบการ การพาไปเจอปัญหาในชุมชน แล้วก็เรื่องของการหาแหล่งทุนที่จะสนับสนุนโครงการที่จะพัฒนาต่อในเชิงพาณิชย์ได้อย่างไร เรียนจบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีสาขาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์และได้สนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ความถี่วิทยุ พอจบปริญญาตรีตัดสินใจศึกษาต่อปริญญาโท ศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยที่ความถี่วิทยุครับ ว่าสามารถทำประโยชน์อะไรได้บ้าง จนณตอนนั้นอาจารย์ก็มีโครงการอยู่ก็คือเป็นโครงการเครื่องฆ่ามอด ผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำเครื่องกำจัดมอดตั้งแต่เรียนตั้งแต่ปี 56 วิจัยกับอาจารย์ใช้เวลา 3 ปี ตอนอยู่ในมหาลัย พอได้ศึกษาจบระดับปริญญาโท ก็มีอาจารย์ได้แนะนำให้รู้จักอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ผมก็เลยเข้าไปสมัคร ไปเข้าโครงการบ่มเพาะ เพื่อจะเรียนรู้การทำเป็นผู้ประกอบการ ก็มีการสอบมีการพิชชิ่ง แล้วก็นำเสนอโครงการที่ผมจะทำก็คือเครื่องกำจัดมอดครับ คราวนี้พออุทยานวิทยาศาสตร์เขาเห็นว่าเป็นไปได้ก็เลยให้ทุน คือพาไปอบรม พาไปทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการทำธุรกิจ การประเมินตลาดอะไรเงี้ยครับ อุทยานเนี่ยก็เลยส่งผมไป pitch ไปแข่งกับอีกโครงการอื่นประมาณ100กว่าโครงการ แล้วตอนนี้โครงการผมได้ผ่านได้รับการสนับสนุนทุน ก็คือทำในห้องแลบธรรมดาว่าผ่านมาเครื่องโอเคมอดตายนะ มอดเก็บไว้1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน มอดไม่เกิด พอได้ระดับนี้ละก็ หาทุนที่จะพัฒนาเครื่องจากให้มันได้ใช้งานได้จริงในสภาพแวดล้อมจริงในโรงสี อันนี้ก็เลยได้ความร่วมมือจากอุทยานวิทยาศาสตร์ กองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม แล้วก็ผู้ประกอบการโรงสี ที่ผู้ประกอบการโรงสีเนี่ยเขาให้สถานที่ในการตั้งเครื่องที่จะลองผิดลองถูกให้ test มีข้าวให้ทดสอบ ใช้เวลาประมาณ 1 ปี จากต่อจาก scale lab เอามาสเกลจริง ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ปีลองผิดลองถูก ก็จนทำให้สำเร็จได้ใช้ในโรงสีได้ครับ ปัญหาก็คือ มอดกัดกินข้าวสาร แล้วมันเป็นปัญหาที่มีมานานละเพราะว่าทำให้ข้าวเสีย ส่งออก ไม่ได้ และที่เขาใช้กันปัจจุบันก่อนที่จะมีเครื่องกำจัดมอดเขาใช้วิธีการลมยา แล้วก็ไม่ไปหรือไม่ก็ขัดสีขัดมันผ่านเครื่องยิงสี ซึ่งอันนี้ก็กำจัดได้แค่ส่วนหนึ่งพอเริ่มศึกษาเทคโนโลยีคลื่นแม่เหล็กสนามไฟฟ้าเนี่ยเราจึงพบว่าวัตถุที่เป็นอโลหะอย่างพวกข้าวพวกธัญพืชทุกชนิดเนี่ยหรือรวมทั้งเมล็ดพันธุ์เลย เรารู้ว่า คลื่นแม่เหล็กสนามไฟฟ้าเนี่ยสามารถทำให้วัตถุเหล่านี้เกิดความร้อนได้ที่ความถี่ที่เราเลือกที่เหมาะสมกับวัสดุนั้นๆ จนเราได้พัฒนาออกแบบวงจร โดยวงจรให้ความร้อนโดยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยให้กับข้าว พอเรา ทำข้าวสำเร็จปุ๊บโอเคข้าวมีความร้อนที่อุณหภูมิ 49-51 องศา เป็นอุณหภูมิที่ทำให้มอดและไข่มอดตายโดยที่เราเก็บข้าวไว้ได้ถึง 6 เดือนถึง 1 ปีมอดก็จะไม่เกิดขึ้นมา ไอเทคโนโลยีคลื่นแม่เหล็กสนามไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถไปใช้กับอาหารได้ ไปช่วยเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกได้มันมีประโยชน์มากช่วยทั้งผู้ประกอบการโรงสีผู้ประกอบการเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์หรือผู้ประกอบการเกี่ยวกับอาหาร และยังสามารถช่วยเกษตรกรที่เป็นเกี่ยวกับทำข้าวออร์แกนิกได้โดยที่ เอาข้าวออร์แกนิกเนี่ย มาผ่านเครื่องเราจะไม่ต้องมอดจะไม่กินจะไม่เสียหายคือมีประโยชน์กับทั้งผู้ประกอบการทั้งอุตสาหกรรมข้าวแล้วก็ทั้งชุมชนผู้ลงสีชุมชนเลยครับ ด้วยการที่เราได้ความช่วยเหลือจากอุทยานวิทยาศาสตร์ ก็ ทั้งเรื่องของการให้ความรู้ การเป็นผู้ประกอบการ การประชาสัมพันธ์แล้วก็การนำมาถึงแหล่งเงินทุนที่สนับสนุนให้พัฒนาเครื่องได้ไปต่อ ซึ่ง การสนับสนุนเหล่านี้ทำให้เครื่องกำจัดมอดเนี่ยสามารถพัฒนาและใช้งานได้จริงในอุตสาหกรรมทั้งอุตสาหกรรมข้าวหลักๆที่ใช้อยู่ จนทำให้สามารถพัฒนาอีกขั้นก็คือเป็นเชิงพาณิชย์สามารถขายได้จริงในโรงสีข้าวแล้ว ไม่ใช้สารเคมี เป็นพลังงานสะอาดด้วยแล้วก็พลังงานไฟฟ้าตรงๆเลย น่าจะอนาคต ก็จะพัฒนาต่อให้ไปในอุตสาหกรรมอื่นๆอย่างเช่นอาหาร อุตสาหกรรมยาอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเทคโนโลยีนี้น่าจะเป็นนวัตกรรมที่มีประโยชน์กับเกษตรกรแล้วก็ ประเทศไทยเพราะประเทศเราเป็น เมืองเกษตรกรอยู่แล้วน่าจะพัฒนาได้ขึ้นอีกขั้นหนึ่งครับ คือนักวิจัยเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความรู้ทางวิชาการเยอะ ก็ถ้าอยากให้หน่วยงานอุทยานวิทยาศาสตร์ช่วยก็คือ พา นักวิจัยเนี่ยออกไปเจอปัญหาทางภาคเอกชนเขามีปัญหาอะไรกันอยู่บ้าง ก็จะช่วยให้การ adapt ที่จะนักวิจัยเนี่ย จะได้ทำวิจัยโดยที่ไม่เสียเวลาว่าที่สิ่งที่ทำอยู่เนี่ย มันสามารถไปแก้ปัญหาให้กับภาคเอกชน หรือภาคหน่วยชุมชน หรือภาคอุตสาหกรรมได้หรือเปล่า ก็คือหน่วยงานอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็คือเป็นหน่วยงานที่พบปะกับภาคเอกชนเยอะกว่านักวิจัยอยู่แล้ว แล้วก็สามารถหาแหล่งทุนให้นักวิจัยพัฒนาต่อยอดไปได้ ซึ่งมีประโยชน์มากครับที่ว่าจะทำให้งานวิจัยเนี่ย สามารถออกใช้ได้จริง ในเชิงพาณิชย์ในเชิงอุตสาหกรรมได้ครับ สำหรับผู้ประกอบการที่มีนวัตกรรมของตัวเอง หรืออยากได้เงินแหล่งเงินทุนสนับสนุน หรืออยากได้นักวิจัยช่วยในการแก้ปัญหา ภายในสถานประกอบการ อยากพัฒนา product อะไรนะครับ ก็เพียงแค่ติดต่อหน่วยงานอุทยานวิทยาศาสตร์ ซึ่งหน่วยงานอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยมีทั้งหมด 4 ภาคอยู่แล้ว แค่เพียงแค่ว่ากล้าเข้าไปคุย ไปปรึกษาได้เลย เพราะว่าหน่วยงานอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามีนักวิจัยเก่งๆที่จะรอแก้ปัญหาให้อยู่แล้วครับ